สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรทำงานมาครบ2 ปี 2 ปีแรกความคาดหวังอาจจะไม่สูงเท่าไหร่ แต่จากนี้ไปความคาดหวังในความสามารถในการบริหารประเทศจากประชาชนทั่วไป ก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่า จากนี้ไปโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังนั้นภาวะเศรษฐกิจโลกและของไทยค่อนข้างจะผันผวนครับ รวมไปถึงปัญหาภายในเรื่องของประกันราคาข้าว ที่รัฐบาลประกาศจะลดจากตันละ 15,000 เหลือ 12,000 และมีความไม่พอใจจากชาวนาหลายกลุ่ม แปลว่านโยบายประชานิยมในหลายๆเรื่องบัดนี้กำลังจะต้องปรับเพราะว่าในทางปฏิบัติแล้ว ทำไม่ได้ เพราะไม่มีเงินพอที่จะทำ หรือไม่สามารถจะวัดผลได้ว่าการที่บอกว่าประชาชนบางกลุ่มบางส่วนจะได้ประโยชน์เต็มที่นั้น เอาเข้าจริงๆวัดได้หรือไม่ นายกรัฐมนตรีเองก็เห็นชัดเจนครับว่าจะขอพูดกับชาวนาอธิบายให้ฟังว่าตลาดโลกปรับเปลี่ยนอย่างไรและเราไม่สามารถจะฝืนตลาดโลกได้อย่างไร ไม่เพียงแต่ในประเทศต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบาย QE ที่กำลังจะเบาบางหายไปหรือว่าเศรษฐกิจของจีนที่ทำท่าจะชะลอตัวก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดหุ้นตลาดเงินตลาดทอง มีประเด็นของความผันผวนแปรเปลี่ยน เงินบาทจากแข็งมากๆก็มาอ่อนมาก รวมไปถึงเรื่องของการระดมทุนเพื่อที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งในเรื่องของน้ำและในเรื่องของการสร้างโครงการ2ล้านล้านบาทที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ก็ต้องแสดงความเป็นผู้นำ ด้วยการชัดเจนว่าบทบาทของนายกจะรู้และตอบคำถามได้มากน้อยแค่ไหนอย่างกรณีจำนำข้าวนี่ชัดเจนครับว่าท่านนายกไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะตอบอะไรชัดเจนก็โยนไปให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง รัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีคลังไม่ชัดเจนก็ต้องตั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกขึ้นมา แต่ว่าความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนความศรัทธาประชาชนจะมาจากที่ผู้นำเองจะต้องตอบคำถามเหล่านี้เพราะว่าเป็นนโยบายหลักๆที่สำคัญที่มีคำถามที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าต้องการคำตอบ ฉะนั้นจากนี้ไปจะอยู่ครบเทอมก็แปลว่านายกจะต้องสามารถบริหารประเทศ ด้วยความมีความเป็นผู้นำที่สามารถที่จะอธิบายความและสามารถที่จะทำตามความคาดหวังที่หนีไม่พ้นครับว่าจะต้องมีสูงขึ้นเรื่อยๆครับ นี่คือสิ่งท้าทายนายกรัฐมนตรีที่คุณนพดลปัทมะบอกว่า2 ปีก่อน คุณยิ่งลักษณ์เป็นน้องสาวของอดีตนายก แต่วันนี้คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่บังเอิญเป็นน้องสาวของอดีตนายกเท่านั้น ฟังดูดีครับ ต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม